ในนามศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรัง กรมประมง กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศูนย์ได้จัดกิจกรรมร่วมกับชุมชนและภาคส่วนราชการพร้อม จิตอาสา ภายใต้กิจกรรมที่ชื่อว่าจิตอาสา 1 เมษา วันข้าราชการไทยร่วมใจเพื่อประชาชน และก็ได้ลำเลียงขนส่งสัตว์น้ำเพื่อร่วมปล่อยในพิธี ณ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองปลือ อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง ตามกำหนดการ วันข้าราชการไทย ปีพ.ศ. 2565 เพื่อร่วมพิธี
สร้างการรับรู้และจิตสำนึก ในการรับผิดชอบร่วมกันในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำให้มีไว้ใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน สำหรับพันธุ์สัตว์น้ำที่ปล่อยในวันนี้ ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรังกรมประมง ได้แก่ปลาตะเพียนขาวจำนวน 50,000 ตัว ปลาบ้าหรือปลาสุลต่านนะคะจำนวน 40,000 ตัว รวมทั้งสิ้น 90,000 ตัวดิฉันขอเรียนเชิญนายธีรยุทธ์นาวิเดล นายอำเภอรัศดาได้กล่าวเปิดงานพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำภายใต้กิจกรรมจิตอาสา 1 เมษาวันข้าราชการไทยร่วมใจเพื่อประชาชน และร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกับข้าราชการพนักงานและพี่น้องประชาชน ในอำเภอรัศดาในพื้นที่ต่อไปขอกราบเรียนเชิญค่ะ
ท่านรักษาราชการแทนประมงจังหวัดตรัง ท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดตรัง ท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธร รัศดา ท่าน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรังเขตอำเภอรัศดา ท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองปลือ ตำบลควนเมา ตำบลคลองปาง ตำบลเขาไทร ท่านพี่น้องกำนันผู้ใหญ่บ้าน และพี่น้องจิตอาสาทุกภาคส่วน ตลอดจนสื่อมวลชนและผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมนายธีรยุทธนาวิเดล นายอำเภอรัศดา รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้ มาเป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ภายใต้กิจกรรมจิตอาสา 1 เมษายนวันข้าการ ร่วมใจเพื่อประชาชนไทย ซึ่งการถือวันที่ 1 เมษายน ซึ่งเป็นวันข้าการพลเรือน เป็นการน้อมรำลึกและสำนึก ในพระมหากรุณาธิคุณ แห่งพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 ในพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ซึ่งเป็นผู้วางรากฐานระเบียบข้าการพลเรือนไทย สมัยใหม่ขึ้นมาเพื่อให้ข้าการได้ยึดเป็นแนวทาง และตระหนักถึงเกียรติหน้าที่ บัดนี้นะครับได้เวลาอันเป็นสมควรแล้ว และขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ ที่ท่านเคารพนับถือ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระสยามเทวาธิราช จงดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่าน และครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญ หวังสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอมอบพันปลาให้กับผู้แทนของ5ตำบลและเชิญชวนจิตอาสาทุกภาคส่วนร่วมปล่อยพันธุ์ปลาในวันข้าการ พลเรือนไทยณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับ
ครับ หลังจากนายอำเภอรัศดาได้กล่าวพิธีเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ได้มอบพันธุ์สัตว์น้ำให้ตัวแทนแต่ละตำบลในอำเภอรัศดา เพื่อได้นำพันธุ์สัตว์น้ำนี้ไปปล่อยลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ หรือสระน้ำสาธารณะในพื้นที่ของแต่ละตำบล เพื่อเป็นประโยชน์ พอเสร็จพิธี นายอำเภอก็ได้ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำร่วมกับเจ้าหน้าที่ข้าราชการที่มาร่วมพิธี พร้อมกับจิตอาสา ปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่สระน้ำบ้านในพรุ หมู่ที่ 1 ตำบลหนองปลือ อำเภอรัศดา จังหวัดตรัง เพื่อสัตว์น้ำนี้จะได้เป็นประโยชน์และเป็นแหล่งอาหารแก่ชุมชนและประชาชนต่อไป